สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลนะครับที่เมืองแมนเชสเตอร์ที่อังกฤษนั้นมีอะไร มี2ทีมครับที่ฟอร์มร้อนแรงเป็นไฟและก็แข่งกันทุกๆอย่างนะฮะล่าสุดจะแข่งกันเป็นป๋าควักตังออกมาวัดใจกันว่าใครแน่กว่ากันเอ๊ะเขาจะแข่งอะไรกันส่วนใครที่สนใจอยากบินไปดูบอลที่อังกฤษวันนี้ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ จัดไป 2ทีมยักษ์เพิ่งซัดกันไปจบ 0-0 ครับแมนซีชุดฟ้ายังนำเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนปีศาจแดงแมนยูอยู่อันดับ 4 แต่สงครามยังไม่จบครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนี้ยังไฟกันเพื่อเป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดครับ 11 ตัวจริงของแมนยูนัดล่าสุดค่าตัวรวมกันเกือบ 15,000 ล้านบาทนำโดยกองหน้าดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดในโลกอองโตนี่มาร์เซียลจากฝรั่งเศสคนคนนี้คนเดียว 2,000 ล้านแมนซิตี้ก็ 14,200 กว่าล้านครับโดยมีตัวรุกที่แพงที่สุดของทีมเควิน เดอบรอยน์ชาวเบลเยียม 3,250 ล้านบาทล่าสุดยังไม่พอครับอาจจะเปิดศึกแย่งกันควัก 3,500 ล้านบาทเพื่อซื้อแอร์แดงอาซาตัวจี๊บเบลเยียมของเชลซีอีกโอ้โหใครได้ไปทีมนั่นแหละครับแพงสุดส่วนใครนะครับที่อยากลุ้นไปดูบอลและก็ชิลท่องเที่ยวที่อังกฤษเครื่องดื่มแมนซัมเตรียมจัดไปครับเพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวดหรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋องส่งมาลุ้นและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง facebook.com/iammansum หรือทางเว็บไซต์ iammansum.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 ธันวาคมนี้ร่วมลุ้นทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษถึงเมืองแมนเชสเตอร์แบบแมนๆพรุ่งนี้กลับมามันกันใหม่